สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า The Finals และแน่นอนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมถึงเลเวล2นะพวกผมก็ได้ไปเล่นมา แล้วด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ประมาณว่าเราต้องปล้นชิงเงินกันนะครับ ก็คือแต่ละ เกมเนี่ยจะมี 3 ทีมนะครับแต่ละทีมก็จะมี 3 คนนะครับแล้วแต่โหมดนะผมบางโหมดก็มี 4 ทีม 5 ทีม นะครับแล้วแต่โหมดที่เรา เลือกเล่นนะครับผมนะถ้าสมมติเราเลือกโหมดนี้นะครับโหมด Smoking Gun นะครับก็จะมีประมาณ 4 ทีมด้วยกันนะครับโอเคอ่ะเผื่อใครงงนะครับเดี๋ยวผมพาไปเล่น tutorial แล้วกันนะครับผมนะนี่พาไปเล่น tutorial เลย นะครับ ทุกคนจะได้ไม่งงไง <laughs> เผื่อแบบผมพูดอย่างเงี้ยแล้วท่านผู้ชมนึกภาพไม่ออก ผมก็จะได้ เล่น tutorial ให้ดูโอเค มาแล้ว สวัสดี สวัสดีฉันชื่อนามา แล้ววันนี้ฉันจะมาสอนคุณ นี่ครับ มันจะมาสอนเรานะครับไอ้ไข่ตัวนี้มันจะมาสอนเรานะครับ เราก็กด E นี่ครับ มันจะเป็นกล่องประมาณว่าเราต้องไปเก็บกล่องนี้มาก่อน นี่ครับ แล้วมันก็จะแตกมาเป็นกล่องเงินนะประมาณ 10,000 บาทนะครับ หรือ 10,000 ดอลลาร์นั่นแหละนะครับประมาณ 10,000 ดอลลาร์ แล้วเราก็ต้องมาใส่กล่องนี่นะมันจะเขียนว่า cash out นะครับทุกคน นะส่วนกล่องเงินเนี่ยมันจะเขียนว่า vault ก่อน เขียนว่า wow ก่อน เป็นเหมือนแบบว่าเราต้องไปกดมันก่อน พอเรากดมันปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นเงิน 10,000 แล้วเราก็ต้องเอามายัดใส่ตรงนี้ อันนี้ที่เป็นสีฟ้านี่ก็คือ เป็นทีมของผมนะอ่ะสมมุติเป็นทีมผมแล้วกันสีฟ้านะครับ นี่ได้เงินเรียบร้อยแล้วเราชนะแล้วนะครับ แล้วพอดีนะผมเราไปทำอันที่2อย่างเงี้ยนะครับ แล้วมี ฝั่งอื่นกำลังมา ขโมยเราก็ขโมยคืน นี่ เราต้องไปขโมยคืนนะครับแบบนี้ นี่แค่นี้มันก็จะกลับมาเป็นสีฟ้าแล้วเห็นไหม นี่ ง่ายๆนะเกมนี้มันไม่ได้ยากอะไรนะครับแรกๆผมคิดว่ามันน่าจะยากแหละนะครับ แต่ก็จริงๆก็ไม่ได้ยากอะไร
Hello there, I'm June, one of the co-hosts of the show.
สักเท่าไหร่ นะครับ สวัสดีฉันจูน
I've heard a lot of buzz about you among the sponsors.
แล้ววันนี้ ฉันอยู่ในโชว์ด้วย
They really think you can steal the show.
โอเค ช่างมันพูดอะไร
Use the practice range to hone your skills so you can go into the arena and prove them right.
นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ดูทุกคนนี่โอ้เกมนี้โคตรมันนะบอกเลย นี่ครับนี่ปีนเชือกได้ด้วย โอเค แต่ว่านี้เราอยู่ในโหมด tutorial นะมันอาจจะยังไม่มันขนาดนั้น นี่ดู นี่ครับนี่ตรงนี้มีกล่องเงินใช่ไหมเราก็ pick up มา เก็บมานี่แค่นี้ครับ แล้วกดคลิกอย่างนี้ก็โยนออกไปได้เลยนะครับแบบสมมติมีคนมาอย่างเงี้ยเราหยิบกล่องเงินแล้วก็ เฮ้ยมีคนมาแล้วก็โยนแบบว่ายังไงอะเนี่ยอย่างเงี้ย ทุกคนเราเก็บมาใช่ไหมแล้วก็เห็นเฮ้ยคนมาแล้วก็โยนไปให้เพื่อนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วเราก็ยิงศัตรูยิงศัตรูยิงศัตรูอย่างนี้ได้นะครับได้เหมือนกัน มาแล้วนี่ ผมเองทีมสีฟ้า ตอนนี้อยู่ทีมสีฟ้านะครับตรงหน้าตรงเนี้ยเราก็สามารถเลือกปืนได้ แต่ผมมันยังไม่ปลดล็อกนะครับตรงนี้ นี่ทีมสีส้ม สีชมพู ทีมสีฟ้าครับ จำสีตัวเองให้ดีนะทุก คน
The arena has loaded.
เพราะว่ามันจำเป็นมาก ต่อการ revive เพื่อน เวน
In Quick Cash, it's all about the rush for riches.
โอเค Quick Cash
The team that gathers enough cash first will seal the win.
ใครที่เอาเงินไปได้ก่อน
Absolutely, Scotty.
จะเป็นผู้ชนะ
Time for our contestants to prove their mettle.
ผมตามเพื่อนไปก่อน อุ้ย อุ้ยอ้อแย่แล้ว ใครมันโยนลงมาวะเนี่ย แล้วมันเอาเงินแล้ว เฮ้ยมันเอาเงินแล้ว ฮึบ ลงไป เอ้ามันได้เงินเรียงวะ เพื่อนมันได้เงินเรียงอะ ลงไปเลยไม่กลัว อู้ได้แล้วคนหนึ่งแล้วผมก็ตายโอ้โหเมื่อกี้มาใกล้เลยนะเมื่อกี้ โอเค เฮ้ยดีอยู่ได้ตัวหนึ่งยิงได้ตัวหนึ่งใช่ไหมผมเนี่ยใช่แล้วผมยิงได้ตัวหนึ่ง เอาอีกตัวเอาอีกตัวเอาอีก อุ้ยแตกกระจุยเป็นเงินไปเลย เอื้อผมเกิดแล้ว
The Kingfish are back.
เย้ เดี๋ยวเข้าเราต้องให้ทีมเราชนะนี่ อ๋อกด C เพื่อสไลด์ได้โอเคดีดี เฮ้ยเอาถังนี้ไปก่อน ถังนี้ไปก่อนในเวน ฮึบ ไว้ไอเวนแค่โยนมันก็ออกมาแล้วอ่ะเฮ้ยเนี่ยข้างบนนี้มีเงินเพื่อน ขึ้นไปเอาเงินกันดีกว่า เฮ้ยวินโอ้มันยิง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 คือว้ายวินโอ้โอ้โอ้ ยิงเหรอยิงเหรอยิงเหรอ โยนระเบิดลงไปเลย เฮ้ยได้แล้วอ้ออ้อ อ้อ
The Mighty are making an overwhelming comeback.
เวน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 มันจะตุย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 ผม มันจะตุยมันจะตุย ลงไปก่อนเอื้อบลงไปก่อน ไม่เวนเลือดผมเหลือน้อยเกิน ไม่ก็มันจะตุยหลังผมเมื่อกี้เนี่ยไอเวนเฮ้ยปีนนี่โคตรเท่เลยบอกเลยเกมนี้ปีนได้ด้วย เฮ้ยต้องโยนแก๊สพิษขึ้นไป เวนโยนแก๊สพิษขึ้นไปถึงไหมเนี่ย
Okay, it's time to shake things up a bit with an event. Prepare for even more mayhem.
เฮ้ยเฮ้ยมันกระโดดหนีมันกระโดดหนี
You can't feel that spotlight. The socialites are back on the A-list.
ตายตายตายโอ้โอ้โอ้ผมนี่แหละตายเวน
Our contestants are about to face a barrage of meteors, but it's a chance for them to prove that those are just rocks and that they are the stars.
เวน แย่แล้วแย่ เฮ้ย เฮ้ยสีชมพู เป็นทีมสีชมพูเมื่อกี้
Socialites are playing for keeps.
ไอเวน เวนแตกแตก ผมจะแตกผมจะแตก เอ้ยไปกับเพื่อนเนื้อหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว เฮ้ยตรงนี้กระโดด กระโดด
The socialites steal a cash out.
โอ้ย เวนกระโดด
They're not.
เฮ้ยเวนโยนระเบิด โยนระเบิด
Jump pad ready.
เฮ้ยกระโดดขึ้นมาแล้ว
Going for cash out station C. Goo grenade out.
เฮ้ยลงทำไมเนี่ยขึ้นกลับขึ้นไป อ้าวปะเราไปลุยกันอีกไอเวน เฮ้ยรอบนี้แมปใหม่ว่ะ รอบนี้แมป ใหม่ว่ะ
Prepare for a whirlwind cash dash and quick cash. The team that secures a big enough stash first will triumph.
มา ตามเพื่อน ไปดีกว่าครับทุกคน เพราะว่าเกมนี้ เอา อะไรวะเนี่ย
Scotty's hit the nail on the head. The big cash chase is on.
ใครมา กันไว้เนี่ย ไม่แล้วก็ผมนึกถึงไอวอลเลยอะ <laughs> ผมนึกถึงไอวอลในเกม Valorant เลยอะ ไม่ก็ของอะไรนะของเซจ
We've got our first elimination, so it's time for both teams to put their best foot forward and their best shot.
อะ โอเคต้องไปเอาเงิน
Peacetime is over, folks.
เฮ้ยขึ้นไปดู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  อะไรวะฮัชโกชิดะอะไรวะ เฮ้ยมีลิฟต์ไปขึ้นด้วย ใช้ลิฟต์ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยขอใช้ลิฟต์หน่อยนะ โดนด่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวเราเพื่อนกัน เอาเพื่อน เอาผมมาถึงแล้ว เฮ้ยมันไล่เพื่อนอยู่
It's a jaw-dropping recovery from the shock and awe.
เฮ้ยรีไว้ก่อนรีไว้เพื่อนก่อน โคตรสำคัญเลย
An awkward moment for the powerhouses. Team wiped.
อ้อไอเวนผมโดนระเบิดกาวอะไรวะเนี่ยคืออะไรเนี่ย โอ้ยช้าป่ะ อ้อ ว้าวว้าว
With our Meteor Showers event still active, our contestants are coping with the universe throwing them a fiery curveball or 12.
เอ้ยเอ้ย คนนี้ดีกว่าไอเวนมีวอนที่สองแล้ว ผมจะโดนไหมเนี่ยไม่โดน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  ตายอ่ะแถวนี้แหละ สวย เฮ้ยแคชเช้าอยู่ตรงนู้นอ่ะ อยู่ข้างบนเลยเหรอ มาผิดจังหวะดิกระโดด
Jump pad here.
กระโดดเอากระโดดไม่ขึ้นได้ไงฮัลโหลเฮ้ยเนี่ยจำได้ โอ้ติด เฮ้ยผมติดอ่ะ เวนผมติดอ่ะเวน ว้าโอ้ โอ้โห เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเร็วเข้าเร็วเข้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ออกเวนเอ้ย
They just stole my cash out.
อ้อ อ้อ อ้ออ้อ
A shock and awe and a chance to strike again. Team respawn.
ฮึบสวยได้ assist มาด้วย เฮ้ยต้องร่วมแรงร่วมใจแล้วตอนเนี้ย
Ouch! The powerhouse has suffered a wipeout.
It's been a real demolition job of them.
โอ้โห เหลือเพื่อนอยู่ เพื่อนเพื่อนอย่าให้มันเอาได้ เพื่อนอย่าให้มันเอาได้เพื่อน สวยสวยสวย อย่างนั้นแหละเพื่อนนายทำได้ ทำได้ทำได้เพื่อน เอาเพื่อนอย่าหนีดิเฮ้ยไม่นะเฮ้ย โอ้ my god
All out of time.
แพ้ยับ
Unbelievable determination from the competitors.
เลย
And now we celebrate as one team of contestants becomes a group of rising stars.
my god สีส้มชนะ Oh my god โอเคนะผมก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับเกม
Thanks again to our
The Finals นะผมนะผมก็มาเล่นให้ดูประมาณ 2 รอบนะครับก็ เป็นไงกันบ้างนะครับชอบกันหรือเปล่านะครับกับเกม The Finals นะครับนะใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เวนไม่ได้พูดนานแล้วใครอยากลองเล่น The Finals นะครับก็สามารถไปโหลดได้นะครับผมนะเป็นเกมฟรีเลยก็ลองไปโหลดเล่นกันได้นะครับผมนะโอเคนะผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ